ร้อยเรื่องเมืองไทย
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้สถาปนาปราสาทยอดปรางองค์ใหญ่ณวัดพระศรีรัตนศาสดารามประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระราชทานนามว่าพระพุทธปรางปราสาท พระพุทธปรางปราสาทสร้างสำเร็จเสร็จสมบูรณ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมกับงานฉลองพระนครครบหนึ่งร้อยปี หากทรงเห็นว่าพระพุทธปรางปราสาทคับแคบขนาดไม่พอกับการพระราชพิธี จึงมิได้อัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมาประดิษฐาน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้อัญเชิญพระเจดีย์กาไหล่ทองในรัชกาลที่สี่ ประธานในพุทธมณเฑียรบริเวณสวนขวาเดิม มาประดิษฐานแทน ปลายสมัยรัชกาลที่ห้าเกิดเพลิงไหม้เสียหาย หากไม่ทันบูรณะปฏิสังขรณ์ ก็เสด็จสวรรคตเสียก่อนพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะปฏิสังขรณ์จนเสร็จ ทรงให้อัญเชิญพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า แห่งบรมราชจักรีวงศ์ห้าพระองค์มาประดิษฐาน ทรงเปลี่ยนนามเป็นปราสาทพระเทพบิดร พร้อมกับมีพระบรมราชโองการให้จัดการถวายบังคมพระบรมรูปเป็นประจำทุกปี ในวันที่ หก เมษายน วันที่ระลึกจักรีบรมราชวงศ์หรือวันจักรี ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ต่อมาได้สร้างและอัญเชิญพระบรมรูปรัชกาลที่ หก รัชกาลที่ เจ็ด และรัชกาลที่ แปด ประดิษฐานรวมแปดพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดการถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าเพิ่มขึ้นในวันที่ ห้า พฤษภาคมหรือวันฉัตรมงคล และวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนเทศกาลสงกรานต์ รวมทั้งในโอกาสสำคัญต่างๆ ปราสาทพระเทพบิดร เป็นปราสาทจตุรมุขยอดปรางองค์เดียว ในวัดพระศรีรัตนศาสดารามและพระบรมมหาราชวัง เคยเป็นหอประดิษฐานเทวรูปพระเชษฐบิดร มรดกชิ้นสำคัญอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพพระมหานคร
ร้อยเรื่องเมืองไทย